มาวัดเพียงแต่เพื่อร่วมประกอบพิธีกรรมพอพระสงฆ์เดินออกพี่น้องก็เดินเข้าพอพระสงฆ์เดินออกพี่น้องก็เดินออก ก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไรนักหนา แต่การที่พี่น้องมาก่อนครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมานั่งสวดเงียบๆหลังพิธีกรรม พี่น้องก็นั่งสวดเงียบๆนั่นเป็นเวลาที่เป็นทะเลทราย ที่เราจะ มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไม่ต้องลุกขึ้นลุกลงหรือว่าจะต้องขับร้องต้องตรวจต้องต้องตอบต้องอะไรเหมือนกับคนอื่น นั่นเป็นเวลาที่ดีแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะครับวัดไม่ใช่เปิดเฉพาะเวลาที่เขาบอกว่ามิสซากี่โมง เวลาที่เราจะต้องสวดภาวนาส่วนตัวเนี่ย ที่วัดก็ยังเปิดอยู่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก่อนครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหลังจากพิธีกรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับเราแต่ละคน เพื่อการสวดของเรานั้นจะได้มีจุดประสงค์และไม่มีการวักแวก นี่เป็นเรื่องราวของพ่อแม่ของแม่พระ ในการที่จะ ให้บังเกิดแม่พระ กว่าจะได้ลูกสักคน ยากเข็นลำเค็ญใจนะต้องลำบากแต่สุดท้ายคำภาวนาก็ได้รับการตอบสนองจากพระเจ้า ในพระคัมภีร์วันนี้ โดยเฉพาะยิ่งจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรม ในบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบที่เราได้รับฟังในวันนี้ได้ขึ้นต้นว่า พี่น้อง เราทราบว่าพระบิดาเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักพระองค์ หรือว่า ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่รักพระองค์ พระเป็นเจ้าบันดาลทุกสิ่ง ให้กลับเป็นประโยชน์ ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในชีวิตของยอกิมและอันนา ดูเหมือนเป็นความยากลำบาก แต่ว่าดำเนินไปและจบด้วยดี จบด้วยดีชีวิตของแม่พระก็เหมือนกัน เริ่มต้น ก็มีจุดประสงค์ดังที่พ่อแม่ตั้งใจเอาไว้ จะให้อยู่ในพระวิหาร รับใช้พระเป็นเจ้า ตลอดชีวิต แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็ผันแปร จำเป็นจะต้องไปแต่งงาน และจำเป็นจะต้องอพยพ อพยพไปอพยพมา และจะมีหน้าที่ในการที่จะดูแลอัครสาวกต่อไปหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์และเสด็จสู่สวรรค์ไปแล้ว ชีวิตที่อยากอยู่เงียบๆกลับกลายเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้กลับกลายเป็นชีวิตที่จะต้องเป็นผู้นำประชาชน ก็เปลี่ยนไป และในความคิดของเราในแผนการของเราแต่ละคนพี่น้อง บางทีเราก็วางแผนไว้อย่าง แต่ว่าจู่ๆเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปผันแปรไปไม่เหมือนกับที่เราคิดไม่เหมือนกับที่เราตั้งใจ เมื่อเกิดอย่างนี้พี่น้องคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร โกรธไหมโมโหไหม โทษคนนู้นโทษคนนี้ไหม หรือว่าโทษตัวเอง สำหรับคนที่มีความเชื่อ คิดว่าทุกอย่างพระเป็นเจ้าจะบันดาลให้กับเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักพระองค์ ถ้าคิดตรงนี้ได้ หกประเด็นตรงนี้ให้ขาด งั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่มีอะไรที่เป็นอุบัติเหตุ พระเป็นเจ้าได้เตรียมไว้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่พระเป็นเจ้าเตรียมกับสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจัดการสิ่งที่เราเตรียมอาจจะไม่ตรงกัน แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วเชื่อจริงๆว่า ทุกสิ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเราและเราก็มอบความวางใจไว้ให้กับพระเป็นเจ้า ชีวิตพี่น้องจะไม่เป็นทุกข์ ไม่ได้บอกว่าพี่น้องจะไม่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ไม่ว่าจะเป็นพุทธจะเป็นมุสลิมพราหมณ์ฮินดูซิกหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ชีวิตจะต้องมีความลำบาก และจะต้องมีความสะดวกสบายเหมือนคนอื่นๆแต่จะเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์อยู่ที่ใจ ใจนั้นยอมรับได้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา แม้ว่าจะมีเหตุการณ์คนนั้นตายคนนี้เสียหรือว่าจะมีความยากลำบากอาจจะต้องจนฉับพลันหรือว่ารวยฉับพลัน ไม่ได้ตั้งตัว ถ้าเราคิดว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าที่ให้เกิดขึ้น เรายอมรับได้ใจจะไม่เป็นทุกข์ นั้นทุกข์อยู่ที่การยอมรับได้หรือไม่ได้ และในความยากลำบากอุปสรรคต่างๆถ้าในแนวคิดของนักบุญทั้งหลาย ก็จะเห็นว่ายิ่งลำบากยิ่งดี เป็นโอกาส เป็นโอกาสในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มขึ้น ทีละขั้นทีละขั้น ยิ่งเป็นนักบุญที่สูงอุปสรรคยิ่งเยอะ อุปสรรคยิ่งยาก ความลำบากเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะบุญน้อย ยิ่งคิดอย่างนี้เนี่ยนี่ภาษาเขาเรียกว่าสองเด้ง นี่ มันจะผิดไปหรือเปล่า สองเด้งนี่เป็นภาษาเล่นเล่นไพ่นะครับ <laughs> แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยสบายใจแน่นอน ชีวิตมีอุปสรรคก็มีไป แต่ว่าเรานั้น จะไม่ล้มลุกคลุกคลานไปกับสภาพการที่เกิดขึ้น ใจนั้นเรายังนิ่งอยู่ใจเรายังเป็นสุขอยู่ยิ่งลำบากมากยิ่งทำบุญมาก ได้บุญมาก ถ้าสบายก็ขอบคุณพระเจ้าเถอะไม่เป็นไร นี่เป็นสิ่งที่นักบุญเปาโลได้บอกไว้ในบทที่แปดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนี้พระวาจาของพระเป็นเจ้าก็เชิญชวนพวกเรา จะได้มาสะท้อนถึงความคิดของพวกเรา ประการแรก ชีวิตเป็นพระพรของพระเจ้า อย่าไปทำลาย เราไม่มีสิทธิ์ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลาย เรามีหน้าที่ที่จะต้องบำรุงรักษาสนับสนุน และแม้กระทั่งชีวิตของเรา เราไม่มีสิทธิ์ทำลาย เพราะฉะนั้นใครใช้ยาเสพติด กินมากเกินไปก็ทำลายชีวิตก็ไม่ถูกต้อง ทำงานมากเกินไปไม่รู้จักนอนทำลายชีวิตก็ไม่ถูกต้อง เจ็บป่วยไม่รักษาไม่ดูแลชีวิตก็ไม่ถูกต้อง หน้าที่ของเราคือรักษาพระพรของพระเป็นเจ้าให้เจริญเติบโต และเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำลายชีวิตของคนอื่น พระเป็นเจ้าให้มา และพระเป็นเจ้าก็เอาไป คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก เสียชีวิตก่อน อย่าไปร้องไห้มากนะ ต้องคิดอย่างนี้ ชีวิตเนี่ยไม่ใช่เป็นผลงานของเรา พระเป็นเจ้าให้ และพระเป็นเจ้าก็เอาไป ส่วนแผนการที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆคน ไม่ว่าจะลุ่มๆดอนๆหรือจะสะดวกสบาย หรือจะโรยด้วยกลีบกุหลาบก็แล้วแต่ ให้คิดว่าทุกอย่างเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และขอให้พระนามของพระองค์จงเป็นไป ในแผ่นดินเหมือนดังในสวรรค์ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน วันนี้ให้ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ขอให้สุขภาพร่างกายของทุกๆคน แข็งแรงสมบูรณ์ ได้รับการฟื้นฟู โดยพระหฤทัยของพระเป็นเจ้า และขอให้เราทุกคนจะได้ช่วยกันรักษาชีวิต บำรุงรักษาชีวิตของเรา บำรุงรักษาชีวิตของคนอื่นๆ และให้ถือว่าทั้งหมดทั้งปวงเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ให้ทุกท่านจะได้ประสบ กับสิ่งที่เป็นสิริมงคล ให้คลาดแคล้วจากภัยอันตราย โดยเฉพาะยิ่งจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งกำลังคุกคามชีวิตมนุษย์ ให้เราจะได้ปลอดภัย และขอให้เรามีความสุขทุกวัน ในการติดตามรับใช้พระองค์ในฐานะที่เป็นคริสตชน และเป็นผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน